มาเห็นปมในใจแล้วก้าวข้ามไปด้วยกันค่ะ ใน อี พี นี้นะคะ คุณน้ำจะพาทุกคนไปเห็นกันค่ะว่าปมในใจที่แท้จริงของเรานั้นมันคืออะไร เพราะว่าการที่เราจะแก้ไขอะไรเนี่ยค่ะจำเป็นมากที่เราจะต้องไปเห็นต้นตอที่แท้จริงว่ามันคืออะไรกันนะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะวนลูปกลับมาทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกด้อยค่าตัวเองนะคะ แม้ว่าวันนี้เราจะไม่ใช่คนเดิมแล้ว เราพัฒนาตัวเองไปไกลมากมายแค่ไหนก็ตาม เราก็รู้สึกแย่กับตัวเองได้ เพราะว่าปัญหานั้นมันไม่เคยถูกแก้ไขจริงๆนั่นเองนะคะ ใน อี พี ก่อนหน้านี้ อี พี ที่ห้า คุณน้ำพาทุกคนไปเห็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้คุณค่าในชีวิตของเราอยู่ๆมันก็ลดน้อยถอยลงนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบค่ะ เราได้ไปทำความรู้จักกันแล้วว่าเฮ้ยการเปรียบเทียบเนี่ยมันเป็นพลังธรรมชาติมันเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์ทุกคนมีมันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เราทุกคนนะมันอยู่ที่ว่าเราจะเอามันไปใช้งานอย่างไงเนาะถ้าใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตเราพัฒนาได้แต่ถ้าหากว่าเราใช้ไม่เป็นเอาไปเปรียบเทียบในมุมที่ด้อยค่าตัวเองเนี่ยนะคะชีวิตนี้หาความสุขไม่ได้เลยและเป็นที่มาของความทุกข์ทั้งปวงได้ด้วยนะคะจะว่าไปการเปรียบเทียบนะมันก็เหมือนกับกระแสไฟฟ้านะทุกคนถ้าเราใช้ให้มันเกิดประโยชน์มันสามารถให้แสงสว่างได้ทั้งอาคารนะแต่ถ้าเราใช้ผิดวิธีเนี่ยมันก็สามารถเผาผลาญอาคารนั้นให้เป็นจุนได้เช่นกันดังนั้นเลือกใช้ให้ถูกวิธีค่ะใน อี พี ที่ห้าคุณน้ำให้เวิร์กช็อปไปด้วยเนาะว่าเราจะสามารถปรับเอาการเปรียบเทียบที่เรามีมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วทำยังไงให้มันได้ประโยชน์สูงสุดใช่ไหมค่ะที่ได้ลองเอาเวิร์กช็อปไปทำกันแล้วเนี่ยได้ผลลัพธ์อย่างไรบ้างสามารถมาแชร์กันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อให้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆของเราที่เพิ่งมาเขาก็จะได้รับไอเดียดีๆจากประสบการณ์ของแต่ละคนไปด้วยนะคะต่อไปเราไปเข้าสู่เนื้อหาของ อี พี นี้กันค่ะเคยไหมคะที่เราพัฒนาตัวเองในหลายๆด้านมากเลยนะเพื่อให้เราเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็มีหลายคนนะบอกเราว่าเอ้ยเราก็ดูเป็นคนที่มีความมั่นใจนะดูเป็นคนร่าเริงคุยเก่งเข้าสังคมง่ายแต่มีแค่ตัวเราค่ะที่รู้สึกว่าเอิมฉันยังไม่ได้เป็นคนที่มีความมั่นใจขนาดนั้นเลยค่อนข้างประหม่ามากกลัวกังวลแล้วก็รู้สึกลึกๆว่าเป็นคนที่เข้าสังคมไม่เก่งเลยจนบางครั้งทำให้เราเนี่ยพลาดโอกาสดีๆงานดีๆความสัมพันธ์ดีๆไปด้วยทำไมสิ่งที่เรารู้สึกที่เราเป็นเนี่ยมันช่างแตกต่างจากสิ่งที่คนอื่นเห็นเราซะเหลือเกินใน อี พี นี้เราจะมารู้กันนะคะว่าอะไรคือสาเหตุที่มันทำให้เป็นแบบนั้นแล้วเราจะก้าวข้ามมันไปได้ยังไงเพื่อให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจจริงๆอย่างที่คนอื่นมองเข้ามาหลายคนอาจจะกำลังตั้งคำถามอยู่ใช่ไหมคะว่าทำไมต้องเข้าไปเห็นด้วยเราก้าวข้ามไปเลยได้ไหมบางคนเนี่ยอาจจะทำได้แต่ถ้าใครที่ยังรู้สึกว่าเออมันยังแก้ไม่ได้นะคะอย่างตัวคุณน้ำเองอ่ะคุณน้ำก็เคยใช้วิธีนี้นะอย่าไปมองว่ามันคือปัญหาอย่าไปมองว่ามันเป็นปมก้าวข้ามมันไปเลยก็ไปเรียนรู้เทคนิค how to ต่างๆมากมายถ้าใครที่เป็นคล้ายๆคุณน้ำนะคะไม่สามารถก้าวข้ามมันไปได้เนี่ยคุณไม่ต้องรู้สึกแย่หรือว่าทึกทักเอาเองว่าเราไม่สามารถพัฒนาได้นะทำได้ค่ะเพียงแค่ ลองปรับเปลี่ยนวิธีการดูค่ะเผื่อวิธีการที่คุณน้ำใช้ก้าวข้ามมาเนี่ยมันอาจจะเห็นผลสำหรับคุณก็ได้นะคะการที่เราพาตัวเองไปเห็นว่าไอ้ปัญหาหรือว่าปมในใจอะไรที่มันแบบฝังอยู่ลึกๆนะคะแล้วมันคอยฉุดรั้งเราตลอดเลยเนี่ยมันมีแค่ตัวเราเองเท่านั้นนะคะที่รู้ไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้นะบางครั้งคุณอาจจะเคยได้รับคำแนะนำดีๆจากหนังสือพัฒนาตัวเองกิจกรรมในงานสัมมนาต่างๆที่มันจะช่วยทำให้ยกระดับชีวิตของคุณที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นแต่คุณไม่เคยได้ทำสิ่งเหล่านั้นเลยรับฟังมาแต่ไม่ได้ทำนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะทำเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมกลุ่มในงานสัมมนาใช่ไหมแต่พอคุณมาอยู่คนเดียวเนี่ยคุณก็ไม่ได้ทำมันบางคนทำค่ะแต่ก็ทำไม่สุดทำแบบครึ่งๆกลางๆทำแล้วก็หยุดไม่มีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นและคุณก็แปะป้ายให้ตัวเองนะคะว่าคุณเป็นคนไม่เก่งไม่มีพรสวรรค์ทำไม่ได้มันยากเกินไปสารพัดข้ออ้างค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกผิดน้อยลงแต่ข้างในลึกๆเนี่ยคุณรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆนะถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะจัดการกับไอ้พลังงานลบๆความคิดลบๆหรือว่าปมปัญหาที่เรามีเนี่ยที่มันฝังอยู่ในจิตลึกๆของเราเนี่ยนะที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของเราให้มันออกไปจากชีวิตของเราจริงๆสักทีคุณน้ำมี step ให้สาม step ด้วยกันค่ะ step แรกเลยให้คุณ list ปัญหาที่มีปมที่มันมีในใจเนี่ยออกมาเป็นข้อๆอะไรคือสิ่งที่คุณติดจริงๆที่คุณรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นปัญหาในชีวิตมากเลยให้จดลงในสมุดที่มันเป็นสมุดส่วนตัวของเรานะอันนี้จะเป็นวิธีการที่จะช่วยทำให้คุณเห็นปัญหาเหล่านั้นปมเหล่านั้นได้ชัดเจนมากขึ้นจากการเขียนค่ะอย่าแค่คิดในหัวนะคะทุกคนเพราะการแค่คิดในหัวเนี่ยมันจับต้องไม่ได้มันมองไม่เห็นนะคะคิดได้แต่เดี๋ยวคุณก็ลืมค่ะมันก็จะไม่ถูกแก้ไขคุณน้ำเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้แหละว่ามันคืออะไรปมปัญหาเหล่านั้นน่ะแต่ไม่เคยเอาออกมาเขียนจริงๆใช่ไหมคุณน้ำเองก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะรู้ว่าเรายังติดเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ไม่เคยเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรหรอกแล้วมันก็ไม่เคยถูกแก้ไขสักทีแต่พอถึงจุดที่ไม่เอาแล้วไม่อยากทนกับชีวิตแบบนั้นอีกแล้วนะคะอยากใช้ชีวิตแบบเต็มศักยภาพของตัวเองเนี่ยคุณน้ำก็ตัดสินใจเขียนปัญหาเหล่านั้นออกมาไม่น่าเชื่อค่ะว่าแค่การเขียนทุกคนมันทำให้เราได้เห็นปัญหาชัดเจนมากขึ้นแล้วพอเราได้เขียนลงไปอะค่ะเราจะเห็นเลยว่าบางข้อมันเป็นปมปัญหาที่เรายังรู้สึกติดอยู่จริงๆแต่เรามองข้ามมันไปนะคะเลยทำให้ไอ้ปัญหานั้นอะมันกลับมาทำให้เรารู้สึกลึกๆเนาะดังนั้นวิธีแก้ง่ายๆอันดับแรก step แรกนะคะให้ทุกคนจดลงไปในสมุดส่วนตัวของเราเลยข้อดีของการจดลงในสมุดนะคะมันไม่มีใครมาตัดสินคุณเข้าใจไหมมันเป็นสมุดส่วนตัวของเรามีเราเท่านั้นที่เห็นไม่ว่ามันจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาน้อยแค่ไหนก็ตามไม่มีใครมาว่าคุณแน่นอนดังนั้นจดลงไปให้หมดไม่ต้องปิดบังตัวเองนะคะเราจะได้ก้าวข้ามมันไปได้จริงๆยกตัวอย่างเช่นเรายังอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจเรื่องหุ่นยังรู้สึกว่าอ้วนเกินไปรู้สึกแขนใหญ่ขาใหญ่เกินไปรู้สึกยังไม่เก่งเรื่องที่จะสอนเลยกลัวทำออกมาไม่ดีอะไรก็ตามที่มันเป็นความคิดล ลบๆอะค่ะที่ทำให้คุณไม่กล้าเริ่มต้นลงมือทำอะไรสักอย่างในสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำอะสิ่งที่คุณคิดแล้วมันเป็นพลังงานด้านลบอะไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็จะติดปัญหาต่างกันเนาะดังนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นความรู้สึกแย่ๆความคิดแย่ๆเป็นการด้อยค่าตัวเองทำให้คุณไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการจริงๆเนี่ยนะคะ list มันออกมาให้หมดจดมันลงไปเป็นข้อๆเลยค่ะในสมุดส่วนตัวของเราการที่คุณได้เขียนออกมาเนี่ยมันทำให้เรานะตระหนักรู้ถึงปัญหาเหล่านั้นและโดยธรรมชาติของคนที่รู้ว่าตัวเองติดอะไรนะคะสิ่งนั้นมันจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปแต่ที่มันเป็นปัญหาเนี่ยก็เพราะว่าคนเหล่านั้นนะคะยังไม่รู้เลยว่าตัวเองติดอะไรอะไรคือปัญหาของตัวเองถ้าเมื่อไหร่นะคะที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตมันดีกว่านี้ไม่ได้วะนั่นแหละแปลว่าคุณติดปัญหาแล้วดังนั้นเนี่ยให้คุณลองใช้เวลากับตัวเองสักนิดหนึ่งแล้วระบุปัญหาเหล่านั้นออกมาค่ะว่ามันมีอะไรบ้างหลายคนอ่ะมองข้ามมันไม่ยอมรับมันนะคะเลยคิดว่าตัวเองอ่ะไม่มีปัญหาอย่างที่บอกถ้าคุณไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตน่ะนั่นแปลว่าคุณมีปมมีปัญหาในใจแล้วเพียงแต่ว่าคุณต้องให้เวลาตัวเองสักหน่อยนะคะเพื่อที่เราจะได้ก้าวข้ามจุดนี้ไปได้และได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการเราอาจจะเคยได้ยินคำแนะนำเนาะที่บอกเราว่าอย่าไปยอมรับว่าตัวเองมีปัญหาให้ก้าวข้ามมันไปเลยบางคนก็เลยมองข้ามอย่างที่บอกค่ะแต่ว่าตัวคุณเองอะรู้สึกอยู่ลึกๆข้างในว่าเฮ้ยสิ่งนี้แหละมันเป็นสิ่งที่มันเป็นปัญหาของฉันจริงๆแล้วฉันก้าวข้ามไม่ได้สักทีนะคะยกตัวอย่างอย่างตัวคุณน้ำเองนะคะที่ติดเรื่องของความมั่นใจแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆอาจจะเคยได้รับคำแนะนำมาเนาะว่าอย่าไปมองว่ามันเป็นปัญหาให้เราเนี่ย acting ว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจไปเลยถามว่ามันได้ผลไหมมันได้ผลระยะแค่แบบช่วงที่เราใช้อะค่ะแต่ทุกคนเชื่อไหมว่าไอ้ความรู้สึกไม่มั่นใจอะมันก็ติดอยู่ข้างในลึกๆอะค่ะแล้วมันก็ส่งผลทางกายภาพทำให้เรารู้สึกใจสั่นมือสั่นแล้วก็ไม่มีความสุขกับสิ่งที่ทำนะคะเราอาจจะทำตัวกลบเกลื่อนว่าไม่รู้สึกได้นะคะคนอื่นอาจจะเชื่อว่าเฮ้ยอย่างครูน้ำเนี่ยนะจะไม่มั่นใจในตัวเองแต่ทุกคนเชื่อไหมว่าความรู้สึกลึกๆข้างในอะครูน้ำรู้สึกแบบนั้นมันไม่มั่นใจไงฟีลมันเหมือนทรายเข้าไปในรองเท้าของเราอะค่ะทุกคนแล้วเวลาเราเดินเราก็รู้สึกไม่สบายเท้าแต่เราทำเป็นแกล้งแบบลืมๆไปว่าเออไม่มีอะไรหรอกแล้วก็อดทนเดินไปทั้งอย่างนั้นน่ะยิ่งเดินมันก็ยิ่งรู้สึกเจ็บนี่เลยเป็นที่มาของการหมดไฟนะทำอะไรครึ่งๆกลางๆทำอะไรได้แบบไม่เต็มที่นะคะทำแล้วเราไม่มีความสุขก็เลยไม่อยากทำต่อพอเราไม่ลงมือทำมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยๆเชื่อว่าตัวเราเนี่ยไม่มีความสามารถค่อยๆด้อยค่าตัวเองมีความคิดลบๆแล้วก็ค่อยๆเริ่มเชื่อไอ้ความคิดลบๆเหล่านั้นจนทำให้ชีวิตเนี่ยมันแย่จริงๆนะคะจนครูน้ำได้มาเจอวิธีนี้เนี่ยแหละที่จะทำให้เราก้าวข้ามได้อันดับแรกคือเราก็ต้องเห็นก่อนว่าอะไรวะมันเป็นปัญหามันเป็นสิ่งที่เราติดจริงๆอะทำให้มันชัดเจนขึ้นจากการเขียนลงไปเลยค่ะกล้าที่จะยอมรับว่าเออเราติดเรื่องนี้แหละหลังจากที่คุณเขียนแล้วนะคะใน step ที่สองให้คุณโอบกอดมันซะไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นปมปัญหาใน ชีวิตของเรานะคะที่คุณรู้สึกย่ำแย่กับตัวเองเนี่ยให้คุณยอมรับว่าเออสิ่งเหล่านั้นนะมันเป็นปัญหาของฉันจริงๆว่ะมันเป็นปมในใจของฉันจริงๆฉันยังพูดไม่เก่งฉันยังพูดไม่คล่องยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องรูปร่างหน้าตาหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นความคิดในทางที่คุณด้อยค่าตัวเองทำให้คุณไม่มีความสุขให้คุณบอกตัวเองว่าใช่ทั้งหมดเนี่ยคือส่วนหนึ่งของตัวฉันเองการยอมรับคือการที่คุณโอบกอดตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนที่ดีหรือว่าส่วนที่ไม่ดีคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะยอมรับในส่วนที่เป็นมุมที่ดีของตัวเองอยู่แล้วเนาะแต่พออะไรก็ตามที่มันเป็นมุมที่มันไม่ดีอ่ะส่วนมากนะคะไม่ค่อยยอมรับเลยตัวคุณน้ำเองก็ไม่ค่อยยอมรับเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นไงอะไรก็ตามที่เราไม่ยอมรับมันพยายามฝังกบมันมองข้ามมันนะคะหรือแกล้งทำว่ามันไม่มีปัญหาไม่ใช่ปัญหาเนี่ยเท่ากับว่าคุณเนี่ยกำลังต่อต้านความรู้สึกเหล่านั้นและจำไว้เลยค่ะว่าอะไรก็ตามที่เรารู้สึกต่อต้านมันจะยิ่งต่อต้านค่ะเหมือนจิตแพทย์คาร์ลจุงได้กล่าวไว้นะคะถ้าคุณต่อต้านสิ่งนั้นจะฝืนต้านง่ายๆคุณลองเอาฝ่ามือขึ้นมาประมาณนี้นะคะเอามือซ้ายเอาขึ้นมาแบบนี้เนาะแล้วก็เอามือขวาประกบกันแบบนี้นะคะแล้วออกแรงต้านทั้งสองข้างคุณเป็นไงรู้สึกว่ามันแบบขืนกันอยู่รู้สึกต้านกันอยู่ใช่ไหมคะและถ้าเมื่อไหร่นะคุณไม่ต้านมันแล้วปล่อยมันลงอะค่ะเนี่ยมันก็จะหลุดโผล่อย่างนี้เลยมันเป็นกฎธรรมชาติเป็นกฎแห่งสัจธรรมนะคะการที่เราจะก้าวข้ามสิ่งที่เรียกว่าปัญหาหรือว่าปมในใจเนี่ยวิธีการง่ายๆก็คือการยอมรับว่ามันก็คือส่วนหนึ่งของตัวเราเองง่ายๆแค่นี้เลยค่ะไม่ต้องหาเทคนิคที่ยุ่งยากมันง่ายซะจนแบบไม่มีใครลองทำเพราะอะไรเรามีความเชื่อที่ว่าการจะแก้ปัญหาอะไรได้สักอย่างเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาสิมันต้องฝึกฝนสิคุณต้องไปเรียนรู้มาก่อนสิเลยทำให้เราออกตามหาครูอาจารย์ตำราวิธีทางลัดต่างๆอายุน้อยร้อยคอร์สหรืออายุมากพันคอร์สใดๆก็ตามนะคะแต่เชื่อไหมว่าอะไรก็ตามที่เราออกไปหาจากข้างนอกอะค่ะไอ้ปัญหาที่มันมีอยู่ข้างในอะมันยังอยู่เหมือนเดิมนะหลังจากที่คุณน้ำได้ลองวิธีนี้นะคะเขียนออกมาเห็นว่ามีปัญหาอะไรบ้างบางอย่างเนี่ยเราละเลยมองข้ามมันไปด้วยนะคะแล้วก็ยอมรับทุกอย่างว่าเอออันนี้มันเป็นสิ่งที่เราติดจริงๆว่ะยกตัวอย่างคุณน้ำนะเคยมีประสบการณ์นะคะที่มีคนนับถือมากๆคนนึงเลยนะเขาบอกคุณน้ำว่าคุณน้ำเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนที่คุณน้ำฟังนะคะรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆรู้สึกอายด้วยจากที่ตื่นเต้นอยู่แล้วประหม่าอยู่แล้วนะโหยิ่งหนักกว่าเดิมอีกนะคะแล้วเชื่อไหมทุกคนว่าคนที่พูดเนี่ยเขาก็ยังจำไม่ได้เลยนะว่าเขาเคยพูดประโยคนั้นกับคุณน้ำแต่สิ่งที่เขาพูดในวันนั้นที่บอกว่าเราพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยโอ้โหจิตเรานะความคิดเรานะมันปรุงไปเยอะมากเลยแล้วมันก็ทำให้เรากลายเป็นคนไม่มั่นใจเวลาพูดไปเลยนะคะเวลาพูดทีไรก็จะรู้สึกมันมีความคิดอยู่ในหัวว่าเขาจะรู้เรื่องไหมวะประมาณเนี้ยเวลาคุณน้ำไลฟ์ก็จะมีความคิดนี้อยู่ในหัวนะคะมันเลยทำให้ เราอะไม่อยากฟังไลฟ์ตัวเองเพราะกลัวว่ามันจะไม่รู้เรื่องจริงๆคือเราสะกดจิตตัวเองตลอดเวลาแล้วมันก็ทำให้เราไม่อยากลงมือทำไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตนะทั้งๆที่ก็รู้นะว่าถ้าเราอยากเก่งอะไรเนี่ยมันก็ต้องฝึกฝนสิ่งนั้นจนเบื่อที่จะต้องรู้สึกแย่แบบนี้นะคะอารมณ์ประมาณว่าหลังชนฝาและไม่อยากหนีความรู้สึกนี้แล้วนะคะก็เลยยอมรับว่าเออจริงเรายังพูดไม่รู้เรื่องไม่กระชับไม่ professional แต่เราก็เพิ่งเริ่มปะวะเพิ่งฝึกปะวะมันคือขั้นที่หนึ่งของเรานะเว้ยแค่กล้าเริ่มต้นลงมือทำอ่ะมันก็ยอดเยี่ยมแล้วปะแค่เอาชนะความกลัวเนี่ยกล้ากดไลฟ์เนี่ยมันก็ที่สุดแล้วไหมวะพอยอมรับแบบนี้นะคะครูน้ำก็เลยกล้าฟังสิ่งที่ตัวเองไลฟ์ไปพูดไปพอไปฟังปรากฏว่าเอ้ามันก็รู้เรื่องนี่หว่าแล้วก็มีคอมเมนต์นะคะที่เขามาฟังย้อนหลังใช่ไหมมาขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆเนาะพี่ที่รู้จักนะคะเขาก็บอกว่าเอ้ยน้ำก็พูดรู้เรื่องนะครูน้ำก็ไปปรึกษาเขาเนาะว่าเออเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองพูดไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเขาก็เลยไปลองฟังไลฟ์ก็บอกว่าก็ดีก็รู้เรื่องดีพี่ว่าน้ำคิดมากไปครูน้ำเลยค่อยๆรู้สึกดีกับการพูดของตัวเองมากขึ้นเห็นไหมคะว่าการที่เรายอมรับส่วนที่มันไม่ได้ perfect ในตัวเราอะค่ะโอบกอดมันไว้ให้อภัยตัวเองให้อภัยคนอื่นที่เขาพูดไปเขาทำไปโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจเขาลืมไปแล้วว่าเขาทำอะไรไว้เขาพูดอะไรไว้มีแต่ความคิดเราเองทั้งนั้นนะคะที่มันคอยฉุดรั้งตัวเราเองแต่พอเรายอมรับมันได้ไอ้ความรู้สึกที่เรากดดันตัวเองอะค่ะมันค่อยๆเบาขึ้นและทำให้เราก้าวข้ามปัญหาปมนั้นไปได้จริงๆเนี่ยจนทำให้ทุกคนได้มาเห็นครูน้ำมาแชร์ความรู้ดีๆนะคะที่ครูน้ำเคยติดมาจริงๆแล้วก็เอามาแบ่งปันต่อให้กับทุกคนถ้าหากว่าครูน้ำยังติดปมเรื่องของการกลัวว่าตัวเองพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยทุกคนก็คงไม่ได้ฟังคลิปนี้อย่างแน่นอนการที่เราเข้าไปยอมรับปมปัญหาที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยนะคะมันก็เหมือนกับการที่เรารู้ว่าทรายมันคือปัญหาที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายเท้าเวลาเดินนะคะเราก็แค่นั่งลงแล้วก็ถอดรองเท้าออกแล้วก็เททรายที่มันอยู่ในรองเท้าเนี่ยออกไปจากรองเท้าเราซะแล้วก็สวมรองเท้านั้นเดินไปยังเป้าหมายที่เราต้องการจะไปได้อย่างสบายใจปัญหาก็คือหลายคนเนี่ยไม่ยอมรับนะว่าตัวเองมีปัญหามีปมอย่างที่ครูน้ำบอกค่ะเราอาจจะเคยได้รับความเชื่อมาว่าอย่าไปโฟกัสปัญหาซึ่งมันก็จริงนะคะไม่ควรไปโฟกัสปัญหาเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ปัญหาใหญ่ขึ้นแต่การที่เราไปเห็นว่าอะไรมันคือสิ่งที่เราติดจริงๆเนี่ยเพื่อให้เราก้าวข้ามนะไม่ใช่ให้เราไปนั่งบอกตัวเองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฉันติดแล้วคุณก็เชื่อความคิดที่มันไม่ได้เป็นจริงค่ะมันปรุงแต่งให้คุณรู้สึกว่าคุณด้อยค่าซึ่งความจริงแล้วทุกคนมีศักยภาพในตัวเองมากพอเราแค่หลงเชื่อความคิดของตัวเองหรือว่าหลงเชื่อประสบการณ์เก่าๆที่เราอาจจะเคยเจอมาในอดีตหรือคำพูดใครบางคนที่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจพูดด้วยซ้ำอย่างที่ครูน้ำเคยติดมาบางครั้งไอ้ปมปัญหาที่เรามีมันก็อาจจะเจ็บปวดเกินไปใช่ไหมคะเกินกว่าที่เราจะยอมรับเราก็เลยแกล้งทำเป็นว่าเออสิ่งนั้นไม่ใช่ปัญหา แต่ความจริงแล้วอะลึกๆคุณรู้สึกอยู่ข้างใน เราอาจจะโกหกคนอื่นว่าไม่เป็นไรไม่ได้รู้สึกแล้วนะคะ แต่เราไม่สามารถโกหกความรู้สึกของตัวเองได้ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นปมปัญหาอะไรก็ตามนะ ถ้าคุณอยากจะก้าวข้ามมันไปได้ คุณน้ำกล้าพูดตรงนี้เลยนะคะ ว่าเราสามารถก้าวข้ามมันไปได้จริงๆ เพียงแต่ว่าเราต้องลงไปเห็นค่ะว่าอะไรมันคือสิ่งที่เราติดจริงๆ แล้วก็โอบกอดมันไว้ค่ะ มันก็คือส่วนหนึ่งในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นปัญหาเป็นปมอะไรก็ตาม มันคือตัวเราทุกคน เรายังพูดไม่เก่ง ยังพูดไม่คล่อง ยังหุ่นไม่ดีดูโทรมไปหน่อยเอาขาแขนอาจจะใหญ่เกินไปยังไม่ได้มีร้อยล้าน แต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือตัวฉันเองอะมันคือส่วนหนึ่งของตัวเราเอง เวลาที่เราไม่ได้ต่อต้านไม่ได้ปฏิเสธ สิ่งที่มันเป็นเราจริงๆอะน่าแปลกแต่ก็จริงนะคะ ที่มันไม่รู้สึกถึงแรงต้านนั้น ความกังวลกับปัญหาเหล่านั้น หรือว่าความไม่สบายใจกับปมอะไรต่างๆ ที่เรามีเนี่ยมันค่อยๆเบาลงไม่เหมือนตอนที่เราปฏิเสธว่าเฮ้ยอันนั้นไม่ใช่ตัวเรา อันนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราติดยังไม่ต้องเชื่อที่คุณน้ำพูดนะคะ ให้ลองทำดูก่อน อันนี้เป็นวิธีการเรียนรู้ที่คุณน้ำชอบมาก ลองทำดูก่อน แล้วก็เอาสิ่งที่เกิดขึ้นจากการได้ทดลองทำเนี่ยค่อยมาตัดสินอีกทีนึงว่ามันโอเคหรือว่าไม่โอเค หลังจากที่เรายอมรับปัญหาปมต่างๆ ในตัวเราแล้วนะคะ step ที่ สาม เปลี่ยนปมให้เป็นพลังใน step นี้นะคะ ให้เรารับรู้ว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นปมเป็นปัญหาต่างๆ ที่เรา list รายการออกมาใน step ที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นแบบนั้นไปตลอดชีวิตนะคะ มันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนห่วย หรือว่าแย่หรือว่าพัฒนาตัวเองไม่ได้นะ แต่สิ่งที่เรา list มาทั้งหมดเนี่ยค่ะ มันแค่กำลังจะบอกเราว่าเราสามารถพัฒนาจากจุดเนี้ยให้มันดีขึ้นไปอีกได้นะ การตีความหมายใหม่ว่าคุณสามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้เนี่ยแทนชุดความคิดที่คุณด้อยค่าตัวเอง คุณจะเริ่มเปิดใจมากขึ้นไอ้ปมปัญหาต่างๆ เหล่านั้นที่เคยมีเนี่ยมันจะไม่ใช่ปมปัญหาอีกต่อไป เพราะมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเราคุณจะเริ่มรู้สึกสมบูรณ์แบบมากขึ้นจากความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเราเอง ต่อจากนี้ไม่ว่าจะเป็นวิธีการ how to ต่างๆนะคะ คุณอาจจะแปลกใจว่าเราเคยอ่านเคยเรียนเรื่องนี้มาแล้วเหรอเนี่ย บทนี้มันดีมากเลยทำไมตอนนั้นเราไม่เอาไปปรับใช้ทำไมไม่คิดได้แบบนี้นะ คุณจะค่อยๆเปิดใจกับความรู้ใหม่ๆ เริ่มเปลี่ยนสิ่งที่คุณเคยเชื่อที่มันเคยฉุดรั้งชีวิตเรากลายเป็นความเชื่อชุดใหม่ที่ทำให้เราค่อยๆเติบโตอย่างมีความสุขมากขึ้น ในช่วงที่คุณฝึกฝนตัวเอง คุณจะไม่กดดันตัวเองเลย คุณจะค่อยๆเรียนรู้เข้าใจแล้วก็ไม่เอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเหมือนที่เคยผ่านมา คุณจะคอยให้กำลังใจตัวเองในทุกๆก้าวคุณจะให้อภัยตัวเองได้ทุกครั้งที่ละเลยการฝึกนะคะ แล้วก็สามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้อย่างมีความสุขเสมอ เพื่อพัฒนาตัวเองในด้านที่คุณต้องการ นี่คือจุดที่คุณค้นพบตัวเองนะคะ คุณจะค่อยๆเข้าถึงขุมพลังอันไร้ขีดจำกัดของตัวเอง จากการโอบกอดทุกส่วนที่เป็นตัวคุณ ทั้งหมดนี่คือประโยชน์จากการที่เราเข้าไปเห็นปมปัญหาต่างๆ ที่เราติด แล้วเราก็หลงเชื่อความคิดที่มันเอาไปปรุงแต่งต่อจนทำให้เราเนี่ยทุกข์กับมันมานานแสนนาน ลองเอาสาม step นี้ไปปรับใช้ดูนะคะ step แรกเนี่ยให้เรา list ทุกรายการเลยค่ะ ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นปมปัญหา ในชีวิตเราที่ทำให้เราเนี่ยไม่กล้าเริ่มต้นทำในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำหรือว่ามันเป็นความคิดที่ทำให้เราด้อยค่าตัวเองจนไม่มีความสุขนะคะจดออกมาว่ามันมีอะไรบ้างทำให้เราได้เห็นและรับรู้ว่าสิ่งนั้นมันคือสิ่งที่เราติดจริงๆ step ที่สองให้เราโอบกอดทุกสิ่งยอมรับทุกสิ่งที่เราเขียนค่ะว่ามันก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตเราอย่าไปปฏิเสธอย่าไปฝืนต้านมันค่ะมันคือส่วนหนึ่งของตัวเราแล้วคุณจะรู้สึกเบาสบายมากขึ้นนะ step ที่สามให้เราตีความหมายใหม่จากเดิมที่เราอาจจะใช้ความคิดปรุงแต่งต่อจนรู้สึกด้อยค่าตัวเองจนไม่อยากพัฒนาตัวเองรู้สึกไม่มั่นใจในชีวิตนะคะให้เราตีความหมายว่าเราสามารถพัฒนาให้มันดีขึ้นได้ไปอีกแทนการด้อยค่าจนคุณหมดกำลังใจไม่อยากพัฒนาตัวเองนะคะสาม step นี้จะทำให้คุณสามารถปลดปมในใจที่มีอยู่ข้างในลึกๆได้แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นบางข้อบางปมอ่ะคุณจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นแค่ความคิดที่เราคิดไปเองก็แค่นั้นเองแต่มันไม่มีใครสามารถที่จะบอกให้คุณหลุดออกจากสิ่งนั้นได้นะคะยกเว้นแต่ตัวคุณจะเห็นว่ามันคืออะไรแล้วเกิดการยอมรับด้วยตัวเองคุณถึงจะปลดพันธนาการที่มันฉุดรั้งคุณได้จริงๆอ่ะใครที่ลองเอาทั้งสาม step เนี้ยไปลองปรับใช้กันแล้วนะได้ผลลัพธ์ยังไงเนี่ยสามารถมา feedback หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวครูน้ำจะเข้ามาอ่านอีกทีนึงนะคะครูน้ำรู้สึกดีใจมากๆนะที่ได้แบ่งปันความรู้นี้ให้กับทุกคนนะคะซึ่งมันเป็นปัญหาที่ครูน้ำติดจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราก้าวข้ามจุดนี้ไปได้อะไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราต้องการพัฒนาตัวเองอะมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยและทุกคนรู้ไหมว่าแต่ละคนนะมีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเองนะคะเพียงแต่ว่าเรายอมให้ปมปัญหาต่างๆเนี่ยมันคอยกัดกินจิตใจเราจนเรารู้สึกว่าเราด้อยค่าเราไม่มีค่าพอเราไม่เก่งพอจนทำให้เราไม่กล้าเริ่มต้นในการทำสิ่งต่างๆที่ต่างออกไปไม่กล้าเริ่มที่จะสร้างฝันของตัวเองทนใช้ชีวิตที่มันต่ำกว่าศักยภาพที่จริงๆแล้วคุณสามารถทำได้อะแต่คุณให้ปมเหล่านั้นมันกดตัวคุณมันคือสิ่งที่ครูน้ำเคยติดนะคะแล้วครูน้ำก็เอาทั้งสาม step นี้แหละค่อยๆปลดล็อกตัวเองออกจนเข้าถึงขุมพลังของตัวเองและมันทำให้การใช้ชีวิตของเรานะคะต่างไปจากเดิมมากๆครูน้ำมีความสุขในทุกการลงมือทำแล้วก็อยากจะมาแชร์อยากจะมาแบ่งปันความรู้ดีๆนี้ให้กับทุกคนให้ทุกคนเอาไปปลดล็อกตัวเองนะคะเพื่อให้เราอ่ะมีความสุขในการใช้ชีวิตของเรามากขึ้นใน อี พี หน้าครูน้ำจะพาทุกคนไปเรียนรู้วิธีการโปรแกรมตัวเองใหม่ให้เราเนี่ยมีชีวิตในแบบที่เราปรารถนาต้องการหลังจากที่เราผ่านกันมาทั้งหก อี พี เนี่ยเราเริ่มเข้าใจตัวเองมากเนาะว่าอะไรคือต้นตอที่ทำให้เราเป็นเราณปัจจุบันแล้วก็ได้เอ๊ะว่าอะไรคือความเชื่อที่มันคอยฉุดรั้งเราไว้ได้รู้วิธีการกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นได้ก้าวข้ามปมต่างๆที่มันบั่นทอนความสุขความเจริญก้าวหน้าของชีวิตทั้งหก อี พี เนี่ยเหมือนกับเราได้กดปุ่มรีเซ็ตชีวิตของเราแล้วนะคะถึงเวลาแล้วที่เราจะเป็นผู้เลือกชีวิตในแบบที่เราปรารถนาต้องการแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใน อี พี ถัดไปค่ะ